เปิดตัวกันทีเดียว สี่ รุ่นเลยคุณผู้ชม เอาซะนดุจเนี่ยทำข่าวกันแทบไม่ทัน นี่คือ Redmi Note สิบ Series นะคะ ที่มีทั้งหมด สี่ รุ่นจะแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ขอขึ้นสเปคกันรัวๆดีกว่า เพราะว่าถ้าหาภาพแล้วก็คงยาวเหยียดแน่นอนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไป Intro มา สำหรับรอบนี้นะผู้ชม Xiaomi เนี่ยประกาศเปิดตัว Redmi Note สิบ Series ใหม่และที่น่าสนใจก็คือว่ามีการนำจอระดับ Super AMOLED ที่มีจอ refresh rate สูงเนี่ยมาใส่แล้วด้วยราคาที่ดีมากๆ เรามาเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนเลยคุณผู้ชมนี่คือ Redmi Note สิบ หรือว่า Redmi Note สิบ ตัวเล็กสุดของในตระกูลนี้ ขึ้นสเปคคุณผู้ชมดูเลยก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะยืดยาวพูดไปนั่นสำหรับตัวนี้ความน่าสนใจก็คือว่าแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดนะคะ แต่ว่าจอเนี่ยยังคงใช้ Super AMOLED ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus หกจุดสี่สาม นิ้ว แล้วก็ยังครอบทับด้วย Gorilla Glass รุ่นที่ สาม เอส โอ ซี นะคะ หรือว่า ซี พี ยู ที่เราเรียกกันเนี่ย Snapdragon หกเจ็ดแปด อันนี้นดุจก็ไม่เคยจับเหมือนกันนะคะ RAM เนี่ยก็ให้มาแบบทั้ง สี่ กิก แปด กิก แต่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวหน่วยความจำภายในเนี่ยก็ยังให้แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวกล้องหลังรุ่นนี้เนี่ยยังคงจัดเต็มแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องสุดก็ตามนะคะให้ความละเอียดสูงสุดถึง สี่สิบแปด ล้าน มี Ultra Wide มี macro มีเลนส์ depth กล้องหน้า สิบสาม ล้าน แบตก็ใหญ่โต ห้าพัน ชาร์จเร็วก็ สามสิบสาม วัตต์ วงเล็บให้ด้วย แถมฟรีมาให้ในกล่อง ใครบ้างที่ไม่แถมหัวชาร์จ ฮะ ใครมีหรอ มันไม่มีรองรับสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด มี ยู ไอ สิบสอง และลำโพงคู่กู้บัลลังก์เอาเข้าไปนะคุณผู้ชม มี สาม สีให้คุณผู้ชมเลือกกัน Frost White Shadow Black และ Aqua Green นั่นเองนะคะกันน้ำกันฝุ่นในมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม ขยับขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชมเป็น Redmi Note สิบ รุ่น ห้าจี แต่ตัวนี้นะคะ ความแตกต่างก็คือว่าหน้าจอรุ่นนี้จะเป็น แอล ซี ดี เท่านั้นเอง โอ้นะ แล้วก็ refresh rate นั้นจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วย เรามาดูกันว่าเป็น แอล ซี ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกสำหรับ Redmi Note สิบ ห้าจี นี่คือสเปคทั้งหมดที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็เลือกใช้ เอส โอ ซี อย่าง MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ขนาด เจ็ด นาโนเมตรนั่นเอง แล้วก็ตัว ROM RAM เนี่ยจะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงนะคะ กับตัวของ Redmi Note สิบ ตัวปกตินั่นเอง แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะมีแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีเลนส์เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน macro และเลนส์ depth ไม่มี Ultra Wide นะ กล้องหน้าให้มา แปด ล้าน แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ โอ้โห ดูยังไงนี่ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้เนี่ยชัดๆเลยว่าดูเหมือนจะขาย ห้าจี เป็นหลักนะ เพราะว่าดูสเปคยังไงเนี่ย Redmi Note สิบ ตัวธรรมดาเนี่ยก็ดูหรูหราไฮโซน่าซื้อกว่าเยอะเลย โอเคไหมนะใครที่อยากได้ ห้าจี ก็มาดูตัวนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากได้ ห้าจี เนี่ยก็ลองขยับไปดูตัวล่างก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เอาตัวของ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาทำให้เราเนี่ยไขว้เขวเล็กน้อย จะไขว้เขวได้เหรอแล้วดูยังเฉยๆอยู่เลย มี สาม สีให้เลือกชมคือ Onyx Grey Glacier Blue คุณผู้ชมแล้วก็ Gradient Bronze นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สาม สีให้เลือกดังนี้ เรามาต่อกันรุ่นที่ สาม คุณผู้ชม นี่คือสเปคทั้งหมดของ Redmi Note 10s อ่า อันนี้เป็นตัว S แล้วนะสำหรับตัว S ตัวนี้นะคะ หน้าจอก็กลับมาใช้ Super AMOLED เหมือนเดิม เออ ซี พี ยู หรือ เอส โอ ซี เนี่ยเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า นะคะ กล้องหลังมี สี่ ตัว แต่ว่าความละเอียดพุ่งขึ้นไปเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีทั้ง Ultra Wide Macro แล้วก็ Depth นะ กล้องหน้าให้มาที่ สิบสาม ล้าน แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็มี สาม สีให้เราเลือกเหมือนเดิม นั่นคือ Onyx Gray Pebble White แล้วก็ Ocean Blue นั่นเอง ตัวนี้ความน่าสนใจก็คือว่าตัวชิปเซตอย่าง MediaTek จี เก้าสิบห้า เนี่ยสำหรับนดุดนะนดุดว่าซีรีส์ G ที่เป็นเลข แปด เลข เก้า เนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ความเร็วค่อนข้างดีกล้องดี แล้วรุ่นนี้เนี่ยจอมันดีด้วย ถ้าจำไม่ผิดเหมือน Redmi Note รุ่นกลางๆ แบบนี้มันไม่เคยมีจอ Super AMOLED ใช่ไหมคะ อันนี้ดูก็จำไม่ได้มันเครื่องมันเยอะมาก แต่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่เคยมีมาก่อนนะ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลย มาต่อกันที่รุ่นพี่ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม Redmi Note 10 Pro คือชื่อว่า Pro เนี่ยอย่าทำให้นดุดผิดหวังนะจ๊ะ นี่คือสเปคทั้งหมดของ Redmi Note 10 Pro เริ่มต้นจากจอคุณผู้ชม Super AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อันนี้จะจอใหญ่ด้วย แล้วก็ refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มี Touch Sampling Rate หรือว่าการตอบสนองต่อการสัมผัส สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ Gorilla Glass รุ่นที่ ห้า รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ แล้วก็รับความสว่างสุดๆได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย nits อ่ะชัดเจนเลยว่าจอตัวนี้ดีกว่าชาวบ้านเขา ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ก็กลางๆนะคะไม่ได้แรงมากมายอะไร ตัวหน่วยความจำภายในก็จะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แล้วก็ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ส่วนกล้องหลังตัวนี้นี่ชูจุดเด่นเรื่องกล้องเลยเพราะว่าตัวนี้ให้ความละเอียดกล้องที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอ้ยเฮ้ย หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ารุ่นนี้เนี่ยราคาสตาร์ทแค่ แปดพันห้าร้อย แต่คุณได้กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้าน แม้ว่าจะเป็นกล้องของ Samsung ISOCELL รุ่นที่ สอง ก็ตามที่เป็นตัว หนึ่งร้อยแปด ล้าน แต่นี่มันราคา แปดพันห้าร้อย โอ้ my god นี่มันอะไรกันนะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้นดุดถ้าสงสัยแล้วว่าที่ผ่านมานี่ใครขายแพงบ้างเนี่ย มี Ultra Wide นะจ๊ะ แปด ล้าน แล้วก็ Telemacro ห้า ล้าน ใครที่ไม่รู้จัก telemacro นะคะ ไปดูMi สิบเอ็ดซะแล้วคุณจะรู้ว่ากล้อง macro ที่เป็น telemacro เนี่ย ดีกว่าเลนส์ macro เป็นร้อยร้อยเท่าพี่เวอร์อีกแล้ว ไปดูก่อนนะจ๊ะ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และตัวนี้จะมีแบตอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์กันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม และมีลำโพงคู่ มี สาม สีให้เลือกคือ Onyx Gray Glacier Blue แล้วก็ Gradient Bronze นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนดุดมองได้ว่าความน่าสนใจก็คือรอบนี้เนี่ย Redmi Note ก็เริ่มจัดหนักอีกแล้วโดยการใส่กล้องระดับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมา ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเป็นครั้งแรก ส่วนเรื่องราคาทั้งหมดเนี่ยนดุดได้ขึ้นเอาไว้ให้ตอนที่ขึ้นสเปคเรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะเลือกได้ถูกต้องก่อนที่มันจะเข้าไปให้ไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเข้าสักตัวหนึ่งแหละ มันต้องมีสักตัวหนึ่งที่เข้าแต่นดุดก็ไม่ทราบจริงนะคะว่าตัวไหนเข้า แล้วคุณผู้ชมล่ะชอบตัวไหนมากที่สุดนี่ถ้าเป็นนดุดนะบอกเลยว่าตัว Redmi Note 10 Pro แล้วก็ตัวของ Redmi Note สิบ ตัวแรกเนี่ยน่าสนใจมากเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ตัว Pro เนี่ยสตาร์ทที่แค่นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆสำหรับวันนี้รายการรู้ก่อนซื้อต้องลำลาไปแล้ว อย่าลืมโหวตด้วยล่ะว่าคุณผู้ชมชอบรุ่นไหนมากที่สุด เราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้กดติดตามให้นดุจด้วย สวัสดีจ้า